เรียนนิติศาสตร์ในประเทศจีนวันนี้มาคุยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะอยากจะบอกกันว่าระยะเวลานะคะ ตรีเรียน สี่ ปี โทเรียน สองถึงสาม ปี เอกเรียน สาม ปีนะคะ เหตุผลที่ควรจะไปเรียนนิติศาสตร์ในประเทศจีนนะคะ ก็คือจีนในตอนนี้มีความร่ำรวยและก็อิทธิพลสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราไปเรียนด้านกฎหมายในประเทศจีนทำให้โอกาสการทำงานของเรานะคะ มีสูงขึ้นค่ะ curriculum ของเขานะคะ การเรียนการสอนของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับพวกโซนยุโรป อเมริกา ออสเตรเลียค่ะ นักเรียนจะได้ความรู้พื้นฐาน แล้วก็จะได้ไปฝึกงานในองค์กรต่างๆค่ะ ข้อเสียนะคะก็คืออยากจะบอกว่าตอนนี้จีนยังไม่ได้เปิดรับสมัคร หรือว่าเปิดให้คนต่างชาติสอบใบประกอบเป็นทนายความนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนจบแล้ว เราก็ไม่สามารถเป็นทนายความจริงๆในประเทศจีนได้ แต่ว่าเราก็สามารถทำงานในบริษัทข้ามชาติในประเทศจีนได้ค่ะ ความจริงแล้วนะคะ นอกจากความรู้แล้วอะค่ะ สิ่งการที่เราเป็นคนต่างชาติในประเทศจีน ความสามารถทางภาษาก็คือสำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ตั้งใจจะไปเรียนด้านกฎหมายนะคะ ก็แนะนำว่าเราจะต้องฝึกภาษาจีน ฝึกภาษาอังกฤษ ฝึกภาษาไทยไว้ดีๆค่ะ มหาวิทยาลัยที่เด่นด้านกฎหมายมากที่สุดในประเทศจีนมี สาม แห่งนะคะ เปต้า ชิงหวา แล้วก็ช่างไห่เจียวทงนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย